หนูชื่อเด็กหญิงกัญญาแก้วน้อยชื่อเล่นชื่อว่าน้องใบเฟิร์นกำลังเรียนอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 โรงเรียนวณิโคตารามเป็นสมาชิกของกลุ่มเครดิตยูเนี่ยนเพื่อพัฒนาชีวิต การประชุมโซนอันดามันหนูถือว่าเป็นเรื่องสำคัญที่ชาวเครดิตยูเนี่ยนต้องเข้ามาเรียนรู้โดยเฉพาะหลักการกระบวนการเครดิตยูเนี่ยนท่านประธานบอกหนูว่าคนเราต้องเปิดโลกทัศน์ให้กว้างเพราะโลกภายนอกมีอะไรมากมายให้เราได้ศึกษา ไม่ใช่คิดว่าตัวเองเก่งเหมือนกับอยู่ในกะลา เชื่อไหมคะในการประชุมโซนทุกครั้งหนูจะไปทุกครั้ง ไปศึกษาดูงานวันเครดิตยูเนี่ยนสากลหนูก็ไปทุกครั้ง หรือแม้แต่มีการประชุมทุกวันเสาร์หนูก็เข้าร่วมประชุมทุกครั้ง ตอนนี้หนูจะเป็นคนพูดเรื่องจิตารมณ์ของกลุ่มเครดิตยูเนี่ยนและเป็นพิธีกรเชิญคุณลุงคุณป้า ที่เป็นกรรมการพูดถึงเรื่องการสมัครเป็นสมาชิกสวัสดิการเงินกู้สวัสดิการสก5จริงๆ หนูยังเป็นเด็กแต่ท่านประธานบอกหนูว่าหนูคือเจ้าของกลุ่มเครดิตยูเนี่ยนซึ่งหนูภูมิใจมากและคุณลุงคุณป้าภูมิใจกับหนูไหมคะ ในเรื่องการเชื่อมโยงเครือข่ายยุคไร้พรมแดนประเทศไทยเรากำลังเข้าสู่สมาคมอาเซียน เด็กๆ อย่างพวกหนูก็ต้องรู้คุณครูมักจะย้ำกับหนูเสมอ เชื่อหนูเถอะค่ะเราอยู่ในโลกคนเดียวไม่ได้ เราต้องรักเพื่อนรักชีวิตและรักเครดิตยูเนี่ยน จิตารมณ์ของกลุ่มเครดิตยูเนี่ยนมีสนใจห่วงใยแบ่งปันรับใช้ หนูอยากรู้ว่า ศักยภาพของกลุ่มเครดิตยูเนี่ยนของเรา ควรพัฒนาไปด้านใด ขอเชิญพบกับนายเกียรติไพสุวรรณค่ะ
เด็กเด็กมันทำเรื่องแล้วแหละทีนี้
ครับสวัสดีครับ ข้อเรื่องในฟิล์มนะครับ พอดี ไม่อยากจะให้มีรายได้เกิดขึ้นที่ตรงนี้
ต้องกัดลิ้นเลยน้อง
ก็ แต่เดี๋ยว เปิดยืนเรื่องอะไรนะให้นะ
ศักยภาพของกลุ่มเครดิตยูเนี่ยนควรพัฒนาไปด้านใด
ก็ตรงนี้ก็พอดีน้องฟืนเขาโยนมาให้ว่าศักยภาพของเครดิตยูเนี่ยนนะครับควรจะพัฒนาไปด้านไหน ก็ถ้าถามผมคนเดียวผมก็คงจะบอกไปไม่ได้ใช่ไหมครับเพราะว่าเครดิตยูเนี่ยนไม่ใช่ของผมคนเดียวแต่ผมแค่เป็นส่วนหนึ่งในนั้นแค่นั้นเอง ถ้าว่ามองแล้วก็คือ ไอเนี้ยครับเครดิตยูเนี่ยนที่ว่าจะมารวมกันได้ก็คือรวมจากแรงกายแรงใจของแต่ละคนนะครับ มารวมกันมาตั้งมั่นแล้วก็สร้างให้เกิดองค์กรนี้ขึ้นมาก็คือเพื่อจะช่วยทุกๆคนใช่ไหมครับ ก็ เลยผมว่าผมขอถามโยนไปดีกว่าว่า แต่ละคนอ่ะ มีความประทับใจอะไรกับกลุ่มเครดิตยูเนี่ยนตรงนี้มั่ง แล้วคิดว่าจะทำให้เครดิตยูเนี่ยนเราเนี่ยกับพัฒนาไปข้างหน้าได้กันปื้อ พอจะ ข้อความคิดเห็นได้ไหมครับ ลองแนวความคิดของนายเอลนิดนึงครับ ลุกจากว่าโต๊ะเลยครับ
ขึ้นมาทันทีเลยความคิดของนายก็คือว่าก็ทุกคนนะรักษาวินัยของแต่ละคนพี่ว่า
วิน
รักษาวินัยแต่ละคนต้องทุกเดือนกูเลียวมาต้องต่างตอนต่างดอเรียช่อก่อห้าเลยพยายามเข้ามาทุกอาทิตย์เพื่อจะได้เรียนรู้ข้อมูลที่มาจากชุมนุมเพราะว่าเราจะได้รู้ในของเขาเขาจะต้องมาทุกเดือนถ้าเราไม่มานี่เราจะไม่รู้เลยว่าของเขา ไม่ว่าแต่ละหมุนเวียนมาแบบไหนแต่ละเดือนก็มีอะไรมาบ้างมีข้อมูลอะไรเข้ามาจะไม่ได้รู้เลยถ้าว่าเราไม่เข้ามาช่วงนี้
ครับผม
แต่ว่าก็พยายามฝึกวินัยของแต่ละคนนี้รักษาวินัยของตัวเอง ถ้ากับเราสัญญากับไว้ตัวเองว่าสิ้นเดือนเรามาเราเที่ยโดเที่ยต้นตามไม่เหมือนกันทุกเดือนถ้ามันประเมินถ้าบาตื้อวินัยตัวนี้ตรงคนนี้ได้ทุกคนโลเราได้กลุ่มเรานี้จะไปได้ก้าวความไกลกว่านี้เลย
ครับผม
นี่เลย
สุดยอดมากครับผมความคิดนายช่วยตบมือให้นายเอง เห็นไหมครับ ไม่ใช่แค่แต่ตัวนะครับความคิดยิ่งใหญ่มาก <laughs> ถึงนายเอลชูประเด็นว่าวินัยครับเห็นไหมครับวินัยเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆถึงเราหลายๆคนมักจะหลงลืม บางคนมักจะมาโทษบอกว่า ทำไมคุณไม่มีวินัยในตัวเองไม่พยายามมาเข้ามาฝึกมาหัดเข้ามาเข้าอบรมหรือว่ามาพยายามที่จะเรียนรู้หรือว่าพยายามจะมาจริงๆแล้วผมมองว่าวินัยเนี่ยครับ ไม่ได้เกิดแต่มันไม่ได้มีอยู่ในตัวเรานะครับวินัย ทำไมเราไม่นำวินัยมาใช้กับตัวเรา ใช่ไหมครับเพราะว่าวินัยคือสิ่งที่เหมือนกับสิ่งที่เราสามารถจะหยิบจับมาใช้แล้วก็พัฒนาตัวเองได้เมื่อมา อาจจะว่ามีการทำนู่นทำนี่ใช่ไหมตอนรับเขา และแบบนี้ครับนี่ก็คือการที่เรามารับใช้หรือว่าการที่ว่าหลายๆคนเสียสละตัวเองเพื่อ เป็นกรรมการของกลุ่มเพื่อได้ช่วยเหลือคนอื่นใช่ไหมครับนี่ก็คือส่วนหนึ่งของการรับใช้
เดี๋ยวนะพ่อมดเลยนะ
อ๋อครับผม
รับใจทุกเดือนนะเก็บตังค์ก็ว่าเป็นมุ่นทุกเดือนเลยก็ว่าจ้างเพื่อนมาต้องทุกเดือนมันจะได้ได้สักบาทเพราะว่าสิ้นเดือนถูกลิงอย่าเขาว่า
ครับผม เห็นไหมครับ ครับ ถ้าว่าเพื่อนสมาชิก
รับจ่าย
ทั้งหมดกับ
รับใจเพื่อนเลยรับใจก็
นำจิตตารมณ์ตัวเนี้ยไปใช้ใช่ไหมครับรักแก้วตีแข้งเร